เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเค แล้วก็ข้อ 39 ค่ะ มันมี choice มาให้ว่า ข้อแรก pair of shoes pair แปลว่าคู่นะคะ คือเป็นคู่ shoes แปลว่ารองเท้าใช่ไหมรองเท้าหนึ่งคู่อะไรอย่างเงี้ยแปลว่ารองเท้าหนึ่งคู่ ส่วนใหญ่เราก็อาจจะได้ยิน pair of อะไรบ้าง pair of gloves อะไรที่มันมาเป็นคู่เนาะ เนี่ย ถุงมือมันก็มาเป็นคู่ใช่ไหม หรือว่าอันนี้ pair of glasses แว่นตาหนึ่งคู่ เป็นลักษณะนามของแว่นตาเนาะ ก็คือแว่นตาเนี่ยมันหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมเขาอ่ะฝรั่งเขาบอกว่า glasses เนี่ยมันมี es ตามหลังเราสังเกตดูก็คือมีหลายชิ้นเลยใช่ไหม ก็คืออันนี้เนี่ยเป็นข้างหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกข้างหนึ่ง มันก็เลยมีสองข้าง มันมีขาสองขานั่นเองค่ะ ข้อที่2 crystal clock crystal ขยายคำว่า clock crystal แปลว่าคริสตัลนั่นเอง ก็คือนาฬิกาที่ทำมาจากคริสตัลนะคะ ข้อ 3 pearl necklace pearl แปลว่ามุกนะคะ มุก ไข่มุกอะ necklace ก็คือสร้อยคอนะคะเราอาจจะสังเกตนะคะคำว่า neck แปลว่าคอ และข้อที่ 4 set of chopsticks นะคะ set นะคือเป็นชุดหนึ่งนะคะ ชุดของ chopstick แปลว่าอะไร อะไรที่เป็น stick stick มันเป็นแท่งๆใช่ไหมแท่งๆ chopstick นี่แปลว่าตะเกียบนะคะ ก็คือเป็นตะเกียบชุดหนึ่งนะคะ อ่ะ ข้อนี้ข้อ 39 ตอบอะไร หลังจากนี้เรามาอ่านต่อกัน ว่า next เนี่ย ถัดไป I went shopping with my dad ฉันก็ไปช็อปนะคะ go shopping มีเป็น verb ing เนาะ จริงๆ มันเป็นคำนามนั่นแหละ ที่แปลว่าแบบไปช็อป คือเราจะเห็นแบบพวก go swimming ไปว่ายน้ำก็ได้เนาะ เป็น ing หมดเลย เป็นการกิจกรรมหนึ่งนะคะ ก็ไปช้อปปิ้งกับพ่อแล้วก็ฉันก็เจออะไร found a cool cool นี้แปลว่าแบบเจ๋งอะไม่ใช่เย็นนะ แปลว่าเจ๋งอะสุดยอดอะไรเงี้ย เจออะไรก็สักอย่างหนึ่ง แล้วเขาก็พูดว่า I am wearing it now ฉันกำลังสวมมันอยู่ตอนนี้ ฉันกำลังสวมใส่มันอยู่ ต้องเป็นอะไรที่สวมใส่ได้แน่นอน ใช่ไหม แล้วก็มาดูกันข้อ 39 อะไรที่มันสวมใส่ได้เนาะ อ่ะ ข้อไหนสวมใส่ได้บ้าง Crystal Clock เนี่ยนาฬิกาสวมใส่ไม่ได้แน่นอน ตะเกียบก็ไม่ใช่ เหลือ shoes กับ necklace เราตอบอะไรดี ข้อนี้นะคะ เราไปสังเกตข้างบนอีก I am wearing it แสดงว่ามันเป็นหนึ่งอันนะคะ มีแค่อันเดียว เราสังเกต shoes เนี่ยมันเป็นคู่ใช่ไหมมีสองอันแน่นอนอยู่สองข้างเนาะ ดังนั้นข้อนี้ต้องตอบ pearl necklace ค่ะ เพราะว่ามันเป็นคำนามเอกพจน์อันเดียวที่สวมใส่ได้นั่นเองนะคะ งั้นเดี๋ยวเราพี่อ่านให้ฟัง Next I went shopping with my dad and I found a cool pearl necklace. I am wearing it right now ค่ะ ตอบข้อ 3 ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูความรู้ก่อนไปโรงเรียนพรุ่งนี้ ทำความเข้าใจก่อนอย่างเงี้ยไม่เก่งได้ไง จริงปะ